ไปหาปลาสปริลเวย์มาพี่น้อง ได้ปลาก่ามาสี่ห้าตัวสิมาป่นอ้อจ้อจะถ้วยน้อยๆกินกับผักหมแม่ใหญ่เก็บมาตาหน้ามามื้อนี้มาป่นปลาก่ากับป้าเจี๊ยบเลย นี่เป็นพริกกับหอมกระเทียมที่ป้าเจี๊ยบคั่วไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อคั่วไว้แล้วน่ะนะเอาใส่เลย นี่ ตำพริกกับกระเทียมก่อนพี่น้อง อันขั้นตอนนี้มันก็สิเด่นเข้าตาแหน่จักหน่อยเด้อ <laughs> ให้ระวังแหน่จักหน่อย เด่นออกโคกเด่นเข้าตาดีดี เอาบัดที่นี่นี่แม่ นี่เป็นปลาก่าพี่น้องค่ะ บ้านป้าเจี๊ยบเรียกปลาก่าเด้อ บ้านป้าเจี๊ยบเรียกปลาก่า ถ้าเป็นภาษาทางการเพิ่นสิเอิ้นว่าปลาหมอช้างเหยียบแม่พี่น้อง สิโตคล้ายๆปลาเข็งนี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่นเด้อ เบิ่งกันน่ะตัวใหญ่ๆนี่มันสิไข่บ่บีเอาแต่เนื้อพี่น้อง อันนี้ป้าเจี๊ยบต้มมาแล้วเด้อ ต้มมาแล้ว สิมาบีเอาแต่เนื้อ เอาก้างมันออกก่อน อืม เอาก้างมันออกด้วยนะ เพราะว่าเราจะตำป่น อุ้ยไข่อยู่ตัวละพี่น้อง ไข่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 ปลากาไข่หวาอุ้ยไข่ปลากานี่แซ่บคักเด้พี่น้อง ไข่ปลากานี่มันแซ่บมากเลยนะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะเอาป่นไปด้วยกันเลย ป่นไปด้วยกันอู้ก้างล้น ก้างหลุดก้างหลุด นี่เดี๋ยวขอแกะก่อนพี่น้องเดี๋ยวป้าเจี๊ยบขอแกะก่อนนะคะ มาที่นี่ก็ตำเลยค่ะ พี่น้องค่ะตำเลย อืม เอามาปรุงเครื่องกันเลยพี่น้อง เอาซ้ำนี่ละเฮ้าบัดที่นี่มาปรุงเครื่องเลย อันนี้ก็สิเป็นน้ำต้มปลาใส่ปลาแดกปลาร้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อป้าเจี๊ยบจะเทใส่ลงไปเลย เทน้ำลงไปเลย อืม แล้วก็จะใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง แล้วก็จะใส่ผงนัว แล้วก็จะเติมปลาร้านิดหน่อยเพราะว่าตอนป้าเจี๊ยบต้มไม่ได้ใส่ปลาร้าเยอะนะนะ ก็จะเพิ่มปลาร้า อืม คนก่อนบัดนี้อืม นี่ เป็นคนปลากาคนๆ คนปลากาคนๆเดี๋ยวขอชิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวป้าเจี๊ยบขอชิมดูก่อนนะคะ อืม นัวแล้วพี่น้องนัวแล้วอ่าบัดทีนี้เราก็มาใส่ผักเลยป้าเจี๊ยบไม่มีต้นหอมมีแต่ผักชีใบเลื่อยก็จะใส่เฉพาะผักชีใบเลื่อยนะพี่น้องเด้อป้าเจี๊ยบเป็นคนทำกับข้าวมีอะไรก็ใส่อันนั้น <laughs> มีหยังก็ใส่อันนั้นบ่มีก็บ่ใส่จังซี่แม่พี่น้องพ่อหาใดก็หาหาบ่ได้ก็แล้วไปจังซี่นะ <laughs> ตามสไตล์บ้านๆแบบป้าเจี๊ยบนี่ล่ะสไตล์กะเอาบ่มีสูตรบ่มีหยังทั้งสิ้นเอาใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักชีลงใบเลื่อยลงไป อืม อืมวันนี้ก็คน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  คนให้ผักเข้ากัน อืมเบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะคือเป็นตาแซ่บแท้เอาตักใส่ถ้วยเลยบัดทีนี้ อืมขวดโคกลงไปเลยเนาะลุงเนาะ บ้านเฮาถ้าได้ป่นปลาลวกผัก อันนี้เป็นผักขม ผักขมยายเก็บมาจากนาเด้อ แล้วก็เป็นถั่วพูสดๆจากเจ๊นุ้ยให้มา แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวอีกสองลูกซ้ำนี่ก็พอแล้วพี่น้องเฮาบ้านเฮานี่มากินป่นปลากากับกระเจี๊ยบแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ